เคล็ดลับการเย็บปะตามภูมิปัญญาโบราณ หนึ่ง เย็บแบบซ่อนได้ซ่อนสี่มุม เริ่มแทงเข็มจากด้านในออกด้านนอกแล้ว แทงเข็มกลับเข้าไปใกล้รูเข็มเดิมจากนั้นดึงได้ผ่านแล้ววนรอบเข็มทำซ้ำแบบนี้ทุกครั้ง เย็บจนจบแล้วแทงเข็มผ่านห่วงสุดท้าย ดึงห่วงที่เหลือให้หลุดแล้วรูดได้ให้แน่นด้านหน้า จะไม่เห็นรอยเย็บเลยสี่มุมก็จะดูเนียนสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สองสายเสื้อยาวเกินไป เริ่มแทงเข็มจากด้านในออกแล้วเย็บแบบเฉียงเล็กๆจากฝั่งหนึ่งของสายเสื้อไปอีกฝั่ง ทำไปกลับซ้ำๆจนเป็นจีบเล็กๆดูสวยงามพอดึงให้แน่นสายเสื้อก็จะสั้นลงอย่างน่ารัก สามไหล่เสื้อกว้างเกินไป เย็บจากล่างขึ้นบนสลับซ้ายขวาให้ได้ไปข้างหน้า ค่อยๆเย็บจากจุดเล็กๆขยายไปถึงความกว้างที่ต้องการ ดึงได้ให้แน่นปรับรูปทรงไหล่ให้พอดีตัว สี่ ใช้กระดุมยึดผ้านวมไม่ให้เคลื่อน ใช้ได้ยาว สิบแปด เซนติเมตรร้อยผ่านกระดุมแล้วผูกปมจากอีกฝั่งใช้เข็มใหญ่แทงได้ทะลุผ้านวมเย็บยึดตรงมุมผ้าจากนั้นแยกได้สองเส้นออกผูกกับกระดุมอีกฝั่งผ้านวมก็จะไม่ขยับและสามารถถอดออกได้ง่ายภายหลัง ห้า กางเกงขาดอย่าเพิ่งทิ้ง วาดลายใบไม้ตรงรอยขาดแล้วเย็บค่อยขึ้นลงตามลายใบไม้ เย็บซ้ำๆจะได้ใบไม้สวยๆ แถมถ้าเพิ่มก้านใบเข้าไปก็ยิ่งน่ารัก หก ปลายแขนเสื้อหลวมและกว้าง เย็บแบบตะเข็บตรงให้รอบแขนเสื้อจนถึงขนาดที่ต้องการจากนั้นรูดได้ให้แน่น เพิ่มลูกปัดเล็กๆเป็นของตกแต่งแล้วเย็บยึดไว้เล็กน้อยแขนเสื้อจะดูเรียบหรูขึ้นมาก เจ็ด ทำถุงมือจากเศษผ้า หาเศษผ้ายืดเล็กน้อยพับซ้ายขวาแล้วพับทบจากบนลงล่าง วางมือแล้ววาดตามทรงมือเย็บตามเส้นที่วาดจากนั้นตัดส่วนเกินออกเปิดชั้นบนสุดออกมากลับด้านให้เป็นด้านนอกก็จะได้ถุงมือกันหนาวทำเองแบบไม่เสียเงิน